Да-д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 а, я сказал, иди сюда, и ты сказала.
ครับผมตอนนี้ก็ผมได้ยกรถลงแล้วนะครับผม ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูชุดแผงคอครับผม นี้ ชุดโช้คเขาบอกว่าปรับ rebound ได้ ดูครับ ตัวล่างปรับไม่ได้นะครับในรุ่นนี้ ครับผมประมาณนี้นะครับ ครับผมเมื่อเราถอดโครงรถออกมาเสร็จแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับจากเพจมอเตอร์พาร์ทนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัว KTN 250cc นะครับผม ว่ามันแตกต่างจากรุ่นตัวอื่นๆยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เรื่อง CC เรื่องเกียร์นะครับผม ครับผม ก่อนอื่นต้องบอกได้นะครับว่าสมราคาจริงๆครับ ตัวนี้รีวิวอยู่สวนหลังบ้านนะครับ ครับผมมาดูรายละเอียดตัวรถนะครับผมก็คือ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง5เกียร์นะครับผม เดินหน้า5เกียร์ เกียร์ว่าง1เกียร์รวมเป็น6เกียร์นะครับผมแล้วก็จะมี ความจุของ CC นะครับก็คือ249 cc เต็มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สวิงอาร์มมา ตัวนี้เป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ขาตั้งอลูมิเนียม CNC จะแตกต่างจากตัวรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะท็อปขึ้นมานิดนึง ก็จะได้ชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแล้วก็ชุดท่อ ตัวนี้เป็นท่อใบใหญ่นะครับเสียงนุ่มทุ้ม แล้วก็จะมีตัว drop เสียงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะ ผ้าเบาะกันลื่นเหมือนคันอื่นๆครับผม กันลื่นแล้วก็ปักโลโก้ ก็จะมีประกับแฮนด์นะครับ ประกับแฮนด์ให้มาเป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นๆจะเป็นแบบ พลาสติก แล้วก็แผงคอนะครับแผงคอก็เป็นแผงคอ CNC อลูมิเนียมนะครับ ก็ระบบช่วงล่างนะครับผมก็คือเป็นโช้คแก๊ส ปรับได้20ระดับนะครับ แล้วก็มาดูกระเดื่องครับผม เป็นกระเดื่อง CNC นะครับอลูมิเนียม ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆก็คือจะเป็นเหล็ก แต่ถ้ามาในรุ่นนี้ก็คือเป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมก็คือจะมีอยู่2ส่วนนะเพราะคือมีสวิงอาร์มแล้วก็โครงด้านท้าย โครงด้านท้ายนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ชุดโช้คตัวนี้ให้มาตัวใหญ่นะครับผมก็คือปรับได้ ปรับตัวบนได้อย่างเดียวครับ อันนี้ก็คือการ์ดแฮนด์ ทางร้านนะครับผมก็คือใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อความสวยงามนะครับ ครับผมล้อหน้าครับผมลืมบอกครับผม ชุดล้อหน้านะครับผมล้อหน้า21นะครับ ล้อหน้า21ล้อหลังขอบ18นะครับผม ความกว้างของหน้ายาง ตัวหน้านะครับผม ความกว้างของหน้ายาง 80/100 ครับขอบ21นะครับ ของ Enduro X Series ตัวนี้ก็คือจะดีขึ้นมานิดนึง เรื่องของแบรนด์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมโหลดนะครับลืมบอกครับ ผมโหลดลงมา1นิ้วได้นะครับเพราะว่ามันสูงเกินไป แล้วผมก็ โหลดตัวนี้ด้วย โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆ แล้วก็เรื่อง หัวโช้คนะครับเป็น CNC อลูมิเนียมเป็นแบบกัดลายสวยเลยนะครับเป็นยี่ห้อของเขาเลยนะครับ ชุดดุมก็เป็นของ KTM นะครับ ใส่ของ KTM นะครับ อะไรช่วงล่างเป็นของ KTM ใส่ได้ครับ ครับผมมาลองฟังเสียงนะครับสวิตช์กุญแจปิดเปิดอยู่นี่นะครับ ปิดเปิด ครับผม ลองฟังเสียงดูนะครับสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผมมาดูใกล้ๆนะครับ เสียงท่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมา ความสูงผม165นะครับ เอาให้มันเห็นตัวรถ ความสูงผม165ผมโหลดลงมา1นิ้วนะครับตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เขย่งนะครับ ส่วนการขับขี่ก็ แล้วแต่คนขี่ครับก็คือ ถามว่าสมรรถนะมันดีไหมก็คือผมว่าดีนะครับ สมรรถนะการขับขี่ก็ถือว่าดีนะครับ ครับผมมาดูความสูงของตัวรถนะครับ ผมสูง165นะครับผม ก็คือความสูงก็เวลาที่เราขึ้นคล่อมนะครับ อันนี้ผมโหลดแล้วนะครับโหลดขึ้นมา1นิ้วโหลดหน้าแล้วก็โหลดหลัง นี่ครับความสูง เท้าเขย่งนะครับ สังเกตที่ปลายเท้านะครับเขย่งทั้งสองข้าง ท่าทางก็จะประมาณนี้นะครับ สังเกตเสียงครับ ประมาณนี้ครับตัวรถ แล้วก็จะมาดูตัวนี้ครับเบาะเป็นเบาะกันลื่นครับ เบาะกันลื่น ตัวนี้การแฮนด์แถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีแผงคออลูมิเนียม CNC แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะ ก็เป็นระบบ ล้อหลัง 18 นะครับ ล้อหน้า 21 ล้อหน้าก็จะเป็น 80/100 นะครับ มีล็อกยางนะครับ ล้อหน้ามีล็อกยางขี่ลมอ่อนได้เลย ตัวสวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตัวโครงด้านหลังก็เป็นอลูมิเนียม ที่พิเศษขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ก็จะมีประกับคันเร่ง ประกับคันเร่งก็จะเป็นตัวนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ประกับคันเร่ง เครื่องยนต์นะครับ ระบายความร้อนด้วยลมนะครับ เป็นเสื้อลมพูดง่ายๆ แล้วก็ขนาด CC ก็อยู่ที่249 CC แรงบิดอยู่ที่ 8,500 รอบนะครับ เครื่องตัวนี้ ส่วนกรองกลับมานี่ฝั่งนี้ ส่วนกรองอากาศนะครับ เหมือนกับของ KTM เลยครับ ถอดด้านข้าง ก็คือเอามือสอดเข้าไปแล้วก็งัด นี่ครับ วิธีการถอดกรองครับ วิธีใส่ก็คือ เล็งให้มันตรงร่องมันนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ระบบตัวนี้เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ ไม่ใช่หัวฉีดนะครับ พักเท้าเป็นอลูมิเนียม แล้วก็คันเกียร์พับได้ครับ โอเคครับผม ครับรีวิวคร่าวๆก็แค่นี้นะครับผม